สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ คลิปนี้เรามาเรียนรู้เรื่องงานประติมากรรมกันบ้างนะเจ้าค่ะ งานประติมากรรมคือการสร้างงานศิลปะเพื่อถ่ายทอดความงามและความรู้สึกนึกคิด ด้วยการปั้นแกะสลักหล่อเชื่อมตัดปะและการจัดองค์ประกอบ ให้เกิดรูปทรงสามมิติ มีความลึกหรือนูนหนาด้วยวัสดุต่างๆ เช่นดินหินขี้ผึ้งปูนปลาสเตอร์ไม้โลหะสำริดอย่างที่หนู Black Fat นำมาโชว์ให้ดูนี่แหละเจ้าค่ะ ผลงานศิลปะแบบประติมากรรมถูกสร้างสรรค์ไว้มากมายที่หลายคนได้เห็นบ่อยๆ อย่างเช่น ประติมากรรมรูปแกะสลักเดวิด รูปแกะสลักปิเอต้า รูปปั้นนักคิด รูปปั้นพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสิน รูปปั้นพระบรมรูปทรงม้า นี่แหละเจ้าค่ะที่เรียกว่างานประติมากรรม เรื่องนี้ไม่จบนะเจ้าค่ะ ยังมีคำหนึ่งที่มีชื่อคล้ายกันนั่นคือคำว่าประติมากรรม ไว้เจอกันคลิปหน้านะเจ้าค่ะ บาย